สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาสุขภาพนะคะระบบภายในนะคะของคุณสุภาพสตรีนะคะเชื่อว่าหลายๆคนกําลังประสบปัญหาเหล่านี้อยู่นะคะซึ่งอย่างตัวของแม่ค้าเองนะคะบางทีด้วยภารกิจของเรานะคะบางครั้งมีลูกค้าหลายคนนะคะเราปวดฉี่เราก็ต้องอั้นฉี่ไว้นะคะแล้วถามว่าพอเราอั้นไปนานๆน,นะคะเกิดอาการอะไรขึ้น ก็คือเกิดอาการกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะโดยอาการนะคะเหมือนเวลาเราจะไปฉี่เหมือนปวดมากเลยแต่ฉี่ออกมาฉี่แค่นิดเดียวนะคะปัสสาวะบ่อยค่ะเหมือนไม่สุดนะคะและบางครั้งก็มีอาการเหมือนแสบขัดทางเดินปัสสาวะนะคะแล้วในเคสของลูกค้าบางคนนะคะอย่างที่แม่ค้าเจอนะคะพอมีอายุนะคะมาด้วยอาการปัสสาวะเล็ดค่ะโอ้หอันนี้หนักเลยนะคะปัสสาวะเล็ดต้องใส่แพมเพ์ชกันเลยบางทีนะคะแล้วก็บางครั้งนะคะมีอาการไอาจามออกมานะคะ ก็จะกลั้นไว้ไม่อยู่ด้วยค่ะปัสสาวะก็จะเล็ดออกมานะคะซึ่งก็สร้างความัำคานให้แก่หลายคนนะคะหลายคนที่มาปรึกษานะคะเกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะตรงนี้นะคะแล้วถามว่ามีผลิพันธ์ที่จะช่วยรักษาไหมในวันนี้นะคะขอบอกว่ามีค่ะตัวผลพันธ์ตัวนี้นะคะแม่ค้าได้ลองทานแล้วนะคะผลปรากฏว่าทานไปได้แค่2วันเองค่ะการตอบรับนะคะก็คืออาการที่เป็นอยู่นะคะปวดทางเดินปัสสาวะนะคะก็ดีขึ้นค่ะ ไม่แสบขัดนะคะไม่ฉี่ขัดนะคะแล้วก็ลูกค้าบางคนนะคะที่มีปัญหากลั้นปัสสาวะไม่อยู่นะคะพอทานแล้วก็ดีขึ้นค่ะแล้วก็ไม่ปวดปัสสาวะบ่อยนะคะ ก็อยากจะขอบอกคุณลูกค้าทุกคนนะคะผู้หญิงทุกคนค่ะที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะนะคะอย่าปล่อยไว้ให้มันเรื้อรังนะคะเพราะตัวนี้ถ้าเกิดว่ามันเรื้อรังไปเรื่อยๆนะคะมันก็เสียสุขภาพการทํางานของเราเสียสุขภาพจิตด,ด้วยนะคะแล้วถามว่าตัวปิดพันธ์ที่พูดถึงนี้คืออะไรก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะตัวนี้ค่ะฟาริเซีย X นะคะซึ่งตัวนี้จะมีสารสกัดจากธรรม ธรรมชาตินะคะช่วยในการรักษาเกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะของคุณผู้หญิงทั้งหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นปัสสาวะบ่อยนะคะกลั้นปัสสาวะไม่อยู่นะคะปัสสาวะเล็ดค่ะปวดแสบทางเดินปัสสาวะนะคะขัดนะคะกระเพาะปัสสาวะอักเสบค่ะ <c oughs> ก็อยากจะขอบอกคุณลูกค้าทุกคนนะคะหรือว่าผู้หญิงทุกคนนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานะคะตัวฟาริเซีย X สามารถช่วยได้ค่ะแล้วก็รักษาให้อาการดีขึ้นได้ตามลำดับจริงๆนะคะก็อยากจะบอกว่าลองสักครั้งค่ะจะไม่ผิดหวังนะคะอย่าปล่อยให้เป็นเรื้อรังค่ะแล้วตอนนี้เรามีโปรโมชั่นของฟาริเซียเอ็กซ์นะคะจากราคาปกตินะคะหากคุณลูกค้าสั่งทางออนไลน์ค่ะจาก1กระปุกนะคะในราคา1,200บาทค่ะตอนนี้ลดเหลือในราคา590บาทนะคะก็คือ1กระปุกค่ะ แล้วมีในราคาโปรโมชั่น3กระปุกนะคะจากราคานะคะตัวนี้นะคะอ่านี่ค่ะจากราคานะคะ3,000บาทค่ะตอนนี้ก็จะเหลือในราคา1,500บาทนะคะของเรามีบริการส่งฟรีแล้วก็เก็บเงินปลายทางด้วยนะคะหรือว่าหากคุณลูกค้าท่านใดมีความสนใจอยากจะโทรมาสอบถามนะคะรายละเอียดนะคะก็สามารถโทรมาได้สุขภาพที่ดีต้องดีมาจากข้างในค่ะให้ฟาริเซียเอ็กซ์นะคะตัวนี้ค่ะ ดูแลคุณค่ะขอบคุณค่ะสำหรับผู้หญิงที่ปัสสาวะไม่ออกนะคะอันปัสสาวะไม่สะดวกรวยไตยอักเสบทางเดินปัสสาวะติดเชื้อหรือทำให้ฉี่ไม่สะดวกอย่างนี้ค่ะน้องนุชแนะนำฟาลิเซียเอ็กซตอบโจทย์ปัญหาผู้หญิงได้ดีจริงๆค่ะวันละสอเม็ดนะคะหนึ่งอาทิตย์แรกเห็นผลเลยว่าตอนนี้คือดีขึ้นมากคือแบบ แฮปปี้กับชีวิตมากเลยค่ะคือตั้งแต่มาเจอฟาริเซียเอ็กคือแบบมีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้นเหมือนคนปกติทั่วไปที่เขาเป็นอยู่ค่ะไม่ต้องมากลัวห้องน้ําว่าจะมีเชื้อโรคติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะต้องไปหาคุณหมอเสียงเงินงแพงอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้คือ,อยุ้ยมีความสุขมากค่ะกินตัวนี้โหหลับสบายเลยค่ะฉี่ก็ดีขึ้นนอนหลับก็ดีไม่มีปัญหาอะไรเลย,เลยตอนนี้แฮปปี้มากเลยก็เลยว่าเออตัวนี้ดีมากๆเลย ก็ถ้าคนไม่รู้ก็อยากจะลองก็ลองดูนะคะเนี่ยนี่ลองกับตัวเองรู้สึกว่าได้ผลดีค่ะก็เลยตอนนี้ชีวิตดีขึ้น